ใหญ่ที่เคยส่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ
เรา
สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะมื้อนี้มาซ้อมลำแล้วก็มาถ่ายโปสเตอร์อยู่ที่
แม่ก็จากไปกลายเป็นขี้เถ้า เหลือเพียงรูปถ่ายเก่าๆที่ลูกเอาเก็บไว้
สำนักงานนะคะหมอลำคณะวัจนศิลป์นะคะ อยู่ที่ อำเภอชุมแพค่ะพี่น้องนะคะฝาก
บูชา
นะคะ เปลี่ยนร่างค่ะเปลี่ยนร่าง
จำดอกตะปู
<laughs> สาวแจ๋มถอดคราบจ้า
กิน ดู ของกินสอง
ถอดคราบอันงอออกนะคะ
ของแซ่บบ่ได้แต่ปากเจ้า
เป็น
ล้างเพื่อเขา
อีก นะคะอีกคาบหนึ่งที่สาวแจ๋มเคยเป็นในปัจจุบันตั้งแต่กี้เนาะอดีตอดีต
เอาเพื่อ อยากซื้อผ้าไหม
<laughs> นะคะ
ให้พ่อแม่ใส่
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้กันแล้วกันค่ะ
บ่มี
กับทีมงาน
บัดลูกมีเงินซื้อ
หมอลำคณะวัจนศิลป์สมจิตบ่อทองนะคะมาฝากตอนพี่ตอนน้องในช่วงนี้กันแล้วกันจ้านะคะ
ทำตัวตาย บ่ทันได้ ใส่
แปลงร่างแปลงร่างนะคะ
ทอดอีพ่อคือทอดอีแม่ตอนแกยัง
นี่นะคะ อาจจะเป็นนะคะอันเวอร์ชันอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง
เก็บดอกตาสีมา
<laughs> นะคะฝาก
ตอนเคยอยู่ที่ยังบ่ตา
เป็นกำลังแห่งใจแห่สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรหรือว่านางเอกแจ๋มนะคะ
ย
ของ
สโลงผ้าแพร
คุณพ่อสมจิตบ่อทองนะคะ แจ๋มวัจนศิลป์สมจิตบ่อทองนะคะ
ของพ่อของแม่เก็บเอาติดกาย
เป็นกำลังแห่งใจนะคะเป็นบรรยากาศที่คึกคืนนะคะ
เห็นแล้วนั่งมอง
พี่น้อง
อดบ่ได้
ข้างหลังสาวแจ๋มก็จะเป็นเวทีที่ซ้อมลำนะคะ
ยัง คิดฮอด
ซ้อมลำกันนะคะ พี่น้อง นี่จ้า หลังจากที่ถ่ายโปสเตอร์แล้วนะคะเฮาก็สิมาซ้อมลำกันต่อค่ะ พี่น้องนะคะ มีหลายท่านนำกันจ้าเดี๋ยวพาเบิง นะคะ มีนางเอกอุ้ย อันนี้พระเอกกำลังแกะขี้หูขี้ตากันเยอะ <laughs> น้องเต๋านะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือพระเอกนะคะ พระเอกประจำทีมงานนะคะ อันนี้น้องอะไรคะ
น้องอาร์ตชัยบดินทร์ครับ
น้องอาร์ตชัยบดินทร์นะคะ อีกคนค่ะ นะคะ อันนี้
ของแซ่บบ่ได้แต่
ครับ
จ้า
น้องเล็ก
ปากเจ้า
จิติพัฒน์ครับ
ลาง
น้องเล็กนะคะ อันนี้ก็คือนางเอกอีกคนหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ
เอาเพื่อ อยากซื้อผ้าไหม
นี่นะคะน้องโก้
ให้พ่อแม่
ค่ะ ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กับทีมงานหมอลำคณะวัจนศิลป์สมจิตบ่อทองนะคะ
แล้วไปเนี่ยคุ้มนี่แล้วไปเนี่ย
นี่นะ <laughs> อันนี้หนูเร็วๆค่ะ
แล้วค่าอะไร
นี่อาจารย์เต้เอกชัยนะคะ เป็น พิธีกรประจำทีมงานของคณะวัจนศิลป์สมจิตบ่อทองนะคะจะในกับฝากพี่น้องซอยเชียร์เป็นกำลังแห่งใจให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็ คอยติดตามผลงานด้านการแสดงด้านหน้าเวทีนะคะ เปิดวงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะคะ พี่น้องที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยจังหวัดเลยจ้า นะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเนาะช่วงนี้เนาะนะคะ บรรยากาศกับทางพุ่นนะคะ ถ่ายโปสเตอร์นะคะ นี่นะคะ กับการถ่ายโปสเตอร์นะคะ พี่น้อง พูนนะคะ พี่น้องถ่ายโปสเตอร์กันนะคะ บรรยากาศกับ เสียงเพลงม่วนๆนะคะ ด้าน
โลโลโล
สาวแจ๋มอยู่ข้างหน้าเวทีนะคะ พี่น้องนะคะฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยติดตามกันแล้วกัน
ทดสอบ ทดสอบเช็ค
คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนจ้า
โล
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ
โล test โลทดสอบทดสอบเช็ค
บ๊ายบายจ้า